สาเหตุที่ Jikabe ราคาถูก ต้องพูดเพี้ยนๆไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวปลิวเสี่ยงปลิวมากๆเลยคลิปนี้ขอบคุณที่มาจากคุณสรยุทธ์นะครับและสาเหตุที่ Jikabe ราคาถูกมีดังนี้ เทคโนโลยีการผลิตเทคโนโลยีการขนส่งสารตั้งต้นที่ใช้ผลิตข้อมูลก็มาจากคุณวิชัยชัยมงคลนะเลขาธิการปปส.วันที่15ตุลาคม2565นะ คือเมื่อก่อนเนี่ยก็สามารถผลิตได้ 2,700 เม็ดต่อชั่วโมงแต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องผลิตพัฒนาขึ้นนะเป็นระบบไฮดรอลิกซึ่งสามารถผลิตได้ 288,000 เม็ดต่อชั่วโมง พูดง่ายๆก็คือมันเพิ่มขึ้น100 เท่าและสารตั้งต้นที่ใช้ผลิต Jikabe เนี่ยในอดีตก็ใช้สารนี้นะทุกคนนะอ่านเอานะไม่กล้าพูดพูดไปกลัวปลิวเนี่ยและในอดีตมันมีจำนวนน้อยไงแล้วพอปัจจุบันมันก็ใช้ตัวนี้ ซึ่งมีจำนวนมากเป็นวัตถุอันตรายที่ต้องขออนุญาตนำเข้าส่งออกนะแต่ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่เป็นส่วนประกอบที่ใช้ในยาฆ่าแมลงและการนำเข้าสารที่ว่าเนี่ยไอตัวนี้ข้อมูลของไทยเมื่อปี 2565 ก็คือประมาณ 1,000 ตันเศษ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ส่งไปที่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีชนกลุ่มน้อยที่ผลิตไอ Jikabe 810 ตันราคาก็ไม่ถึง100 บาทต่อกิโลกรัมอีกต่างหากและทีนี้มันก็สามารถผลิต Jikabe ได้ประมาณ 22,000 เม็ดและก็ผลิตไอตัวเนี้ย อ่านเอานะมันผลิตได้ตั้งครึ่งกิโลกรัมนะและทีนี้ไอสารตัวเนี้ยเนี่ย810 ตันที่หลุดออกไปเนี่ยมันจะสามารถผลิต Jikabe ได้ประมาณ 16,060 ล้านเม็ดโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยและนี่คือรูปแบบการขนส่ง Jikabe นะในอดีตเนี่ยหลังจากตกลงซื้อขายกันต้องรอ7วันรอตั้ง7วันถึงจะได้แต่ปัจจุบันเนี่ยตกลงซื้อขายกันได้เลยรวดเร็วไปอีกนะและทีนี้มาดูค่ารับจ้างขนส่ง Jikabe ดูนะในอดีตอ่ะ1เม็ดขนส่งอ่ะ3 บาทถ้า1กิโลกรัมค่าขนส่ง 30,000 บาท1กิโลกรัมจะมี 10,000 เม็ดนะทุกคนทีนี้พอปัจจุบันเนี่ย1กิโลกรัมค่าขนส่งแค่80 บาทเองโอ้โห อึ้งเลย เคมีภัณฑ์ก็หาง่ายขึ้นราคาถูกลงเครื่องอัดก็อัดเร็วเป็น100 เท่าอันนี้มันถึงผลิตได้เร็วแล้วถ้าถามว่า Jikabe เนี่ยมีเยอะไหมเขาก็บอกว่าต้องยอมรับนะมีมากจริงๆ แต่ถ้าถามว่าหาง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายโอ้ยอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะข่าวเขาบอกว่างี้นะผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะที่มาจากตรงข้อมูลนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคนนะอ้าวทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะแต่คอมเมนต์กันระวังระวังนะระวังช่องกูปลิว